กราบสวัสดี FC ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาเยือนร้านอาหาร ซึ่งเป็นของเด็ดของดังขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่ก็คือขนมจีนนะฮะ ซึ่งวันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมแล้วก็ชิมกันนะฮะ ร้านนี้นะฮะทุกทีก็จะคนแน่นมากนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นร้านอะไร แล้วก็มีเมนูอะไรให้เราติดตามบ้างนะฮะ ตามกันไปเลย
นะ ถึงแล้วจ้า
เรานำทุกท่านนะฮะเดินทางมายังร้านแล้วนะฮะบริเวณร้านจะมีที่จอดรถ บริเวณด้านในของร้านอย่างกว้างขวางนะสามารถเข้ามาทางหน้าร้านแล้วก็เข้ามาจอดได้นะฮะวันนี้เรานำทุกท่านมาเยือนยังร้านขนมจีนอินดี้ ถูกต้องแล้วนะฮะซึ่งเป็นร้านขนมจีนที่ตั้งอยู่ตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
บ้านหนองแขมบ้านหนองแขม
บ้านหนองแขมตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ซึ่งสามารถเข้าได้หลายทางนะฮะก็คือเข้าทาง แยกที่จะไปยังพระธาตุช่อแฮแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้หรือจะมาทางตำบลร่องฟองแล้วตรงมาเรื่อยๆผ่านแยกบ้านสวนเขื่อนก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะมาถึงนะฮะ
บ้าน
ผ่านร้าน กะหรี่ปั๊บคาเฟ่เข้ามานะฮะเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของร้านขนมจีนอินดี้นะฮะซึ่งใกล้ๆเที่ยงนี้ก็จะมีคนแบบมากินเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรีบมานะฮะเพราะว่าของอาจจะหมดได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีเมนูอะไรให้เราได้ชิมแล้วก็ทดลองบ้างนะฮะตามกันไปเลยค่ะ มาถึงในร้านนะฮะร้านคือหนมเส้นน้ำย้อย by อินดี้นะฮะ ขอแก้คำพูดเมื่อกี้นะฮะเราจะสั่งอะไรกันดีนะฮะก็จะมีเมนูส้มตำขนมจีนเมนูนำเสนอปีกไก่ทอดแล้วก็หมูยอทอดที่ห้ามพลาดนะฮะ
ต้องสั่งเลย
ตามสั่งเลยก็คือขนมจีน
ปีกไก่ทอด
<laughs> ขนมจีน2ชุด
สองชุด
แล้วก็ ตำที่เขาบอกว่า
วันนี้ม
เมนูแนะนำตำส้มโอน้ำปู
ี อีกแล้ว
1แล้วก็มองไม่เห็นปูปลาร้าปูปลาร้าเน้นหวานเน้นหวาน1แล้วก็ตำหมูยอปลาร้าปลาร้า เน้นหวาน1แล้วก็ปีกไก่ทอด1แล้วก็หมูยอทอด1ได้แล้วนะฮะน่าจะสั่งประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป สั่งนะ วันนี้มีส้มโอน้ำปูกอะค่ะ
มี
อ๋อเจ้าค่ะ ตรงนี้นะฮะจะมีขนมเส้นเขาบอกไว้ว่าเป็นเซตนะฮะ แล้วก็เมนูยำนะฮะแล้วก็เมนูส้มตำ แล้วก็เมนูนำเสนอปีกไก่ทอดหมูยอทอดนะฮะอันนี้โซนของครัวแอมครัวแอม มีผักบุ้งถั่วงอกนะฮะก็ที่โต๊ะของทุกท่านนะฮะก็จะมี signature ก็คือน้ำย้อยตั้งไว้นะฮะ
น้ำพริก
นี่ก็จะเป็นน้ำพริกน้ำย้อยของทางร้านนะฮะเป็นการใส่หอมเจียวพริกแล้วก็มีเกล็ดเอลซ่า
เพิ่มความอร่อยด้วยเกล็ด
เพิ่มความอูมามินะฮะ
ที่นี่จะรสชาติจัดจ้านนิดนึง
รสชาติเผ็ดนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องระวังในการที่จะเอามาแอม
ชิมก่อน
ชิมก่อนแล้วก็ถ้าสนใจก็คือมี
เขามีเป็นแบบ
gift set ที่สามารถซื้อไปฝากได้นะฮะกิโลละ400 บาทนะฮะ
400หรือ450ในห้องพ่อว่าเขาแคบบังอยู่
<laughs>
พ่อบอก
เดี๋ยวเราจะไปดูอ๋อตรงนี้อีกอันนึงนะฮะ ผงเอลซ่า
รสหม
ไม่ใชู่ รสหมู รสน่าจะผลิตภัณฑ์เพิ่มความอร่อย
ใครชอบก็ใส่
รสหมูเพิ่มเติมนะฮะถ้าอยาก
บางคนชอบ
บางคนชอบก็แอมเพิ่มแบบรสชาติแล้วก็กลิ่นที่น่าทาน
ใช้วิธีการใส่โดยการ
อุ้ยแบบนี้ไม่ใช่ก็ต้องใช้แบบมีวัฒนธรรมใช้ช้อนนะฮะกินครัวแอมตักได้แบบบุฟเฟ่นะฮะแอมได้เป็นผักต่างๆกะหล่ำผักดองผักบุ้ง แล้วก็ถั่วงอก
กินผักเพื่อให้รู้สึก ดี
healthy และสุขภาพดีนะฮะโอเค ครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเซต
ขนมเส้น
ขนมจีนแล้วก็น้ำหมูก็จะเป็นน้ำใส
signature
signature มีน้ำหมูมีเลือดนะฮะ เราจะมาสาธิตวิธีกิน
ขนมเส้นน้ำหยอ
น้ำพริก ขนมเส้นน้ำพริกน้ำย้อยนะฮะ หรือแล้วก็จะต้องเทน้ำพริกน้ำย้อยก่อนนะฮะ
เบามือค่ะ
ปริมาณ พอสมควรนะฮะว่าเราจะกินเท่าไหร่กะไว้นะฮะ เพราะเขาบอกว่าถ้ากินเหลือ ปรับ แล้วก็มาแอ้มผักที่เราแบบ เห็นสมควรว่าอยากกินนะฮะ
ถ้าชอบความนัวให้เติมผงเอลซ่ารสหมู
ถูกต้องเพิ่มความนัวได้นะฮะ แล้วก็จะต้องมาคลุกเคล้าให้พอดีคำนะฮะ นะฮะ ก็จะตักกิน แล้วก็มาเสริม น้ำ ผมเป็นน้ำซุปให้มันคล่องคอ
อร่อย
อร่อยมากเพราะว่ามีความเผ็ด ของพริก มีความสดชื่นของผัก แล้วก็มีเส้น
เดี๋ยวมาครบเดี๋ยวมาครบจ้า
นี่น้ำส้ม และอันนี้ก็คือเมนูแนะนำห้ามพลาดนะฮะ ปีกไก่ทอดจะมาเป็นเซตแบบนี้ อันนี้ก็คือ หมูยอทอดนะฮะ ก็จะเป็นเซตแบบนี้ อันนี้เป็น ตำหมูยอปลาร้า หนึ่งเสิร์ฟ แล้วก็อันนี้ก็คือตำปูปลาร้าอีกหนึ่งเสิร์ฟนะฮะ กินแอมกันนะฮะ
ชิมซิ
ชิมก่อนนะฮะ ชิมหมูยอก่อน เด้งในปาก เราชอบของทอด เราก็เลยแบบว่าปลื้ม
กินแล้วใจฟู
ใจฟู อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่นะฮะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะฮะ ร้อนๆ จิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านนะฮะ ฉ่ำ ต้องกินแบบร้อนๆนะฮะ เน้นหวาน
หวานแท้
หวานสมชื่อ อร่อยมาก อันนี้คือ หมูยอ หวาน ไม่เผ็ด โอเคมาก ตอนนี้เมนูแนะนำมาแล้วนะฮะ ตำส้มโอน้ำปู มีความแบบสดชื่น น้ำปูมีความกลมกล่อม ส้มโอมีความแบบแตกในปาก แตกในปาก เค็มพอดีมาก ตอนนี้เรารับประทานกัน เสร็จแล้วนะฮะ ของกินบนโต๊ะเกลี้ยงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทั้งโต๊ะนี้ มูลค่าเท่าไหร่นะฮะ เราจะไปเช็คบิลกันค่ะ และเราก็ได้เช็คบิลกันแล้วนะฮะ ทั้งหมดนี้มูลค่า 360 บาทนะฮะ ซึ่งก็ได้อะไรฮะ ขนมจีน 2 ชุดนะฮะเนาะ ตำส้มโอน้ำปู1 ปูปลาร้า 1 หมูยออีก
หมูยอ
1 ที่เรามารวมกันแล้วนะฮะ แล้วก็เซตไก่ทอด 1 ชุด เซตหมูยอทอด 1 ชุดนะฮะ ก็กินจนอิ่มมากนะฮะ ก็สน ก็คือคุ้มค่ากับราคานะฮะเนาะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครแวะเวียนมาทางจังหวัดแพร่ อยากจะชิมร้านน้ำย้อยนะฮะ ขนมจีนน้ำย้อย ก็ แนะนำนะฮะ มาที่นี่ได้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งช้อยที่ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะฮะ ในการที่แวะเวียนมาชิมน้ำย้อยสูตรของทางจังหวัดแพร่นะฮะ เพราะฉะนั้น EP นี้ได้มาพาทุกท่านมาเที่ยวแล้ว เพื่อชิมน้ำย้อยแล้วนะ EP ต่อไปก็ติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ